พี่เบิร์ตเท่ากับ Google Map รัชดา
ใช่
อ่า
เออ
อาจจะมีพระรามเก้าด้วย
อ๋อเออเออ
อ่า
ครับ
ดีๆทั้งนั้นน่ะ
เออ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าไขคดีนี้กันหน่อยเจอศพผู้ชายถูกเผานั่งยางอยู่กลางสวนผลไม้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้
นี่ไงใครฆ่าปมปัญหามาจากอะไรช่วงหน้ามาดูค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ฉลองตรุษจีนปีมังกรสุดยิ่งใหญ่ในงาน Central World The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ชวนจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียว พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยและทั่วโลก โดยไฮไลท์มงคลมากมาย ตอกย้ำแลนด์มาร์คตรุษจีนที่ดีที่สุดใจกลางเมือง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ปีนี้เนี่ยเราก็จัดงานยิ่งใหญ่มีกิจกรรมตลอดทุกวัน เชิญชวนทุกท่านนะครับตรุษจีนเนี่ยมาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะฮะเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งครับ